ข้อมูลทั่วไปค่ะ ประธานาธิบดีของประเทศต่างๆ พวกตัวย่อพวกองค์กรต่างๆ บางทีก็ไม่รู้เหมือนกัน สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวฉัตรสุดาบุญอินนะคะ ชื่อเล่นชื่อปีใหม่ค่ะ ตอนนี้ติดโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ ก่อนหน้านี้หนูเรียนคอร์สติวแหกโค้ง 5 วัน มีหลากหลายวิชา แล้วก็อาจารย์ทุกท่านสอนดีมากค่ะ สอนได้ตรงประเด็น หนูมีการเตรียมตัวทำให้หนูมีความรู้พร้อมในการสอบ แล้วก็ทำให้หนูสอบติดประทับใจในทุกวิชาเลยนะคะ แต่ว่าที่มากที่สุดก็คือเคมีค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้หนูเคมีอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่าพอเรียนไปแล้วรู้ว่าหัวข้อไหนที่ทำให้หนูได้คะแนนน้อยในตอนที่เรียนที่โรงเรียน มีการทำโจทย์เพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้เข้าใจในเนื้อหานั้นมากขึ้นค่ะ ชีวะในหัวข้อที่ลึกขึ้นนะคะบางอย่างที่หนูอาจจะเคยรู้แล้วแล้วก็ลืม แต่ว่ามันเป็นการที่ทบทวนเนื้อหา แล้วก็รู้เรื่องข้อมูลทั่วไปค่ะ เรื่องสังคมต่างๆ พวกตัวย่อพวกองค์กรต่างๆ บางทีก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่น ประธานาธิบดีของประเทศต่างๆ นี่ก็จะเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะลึก แล้วก็ถ้าหนูไม่รู้มาก่อนหนูก็อาจจะแบบไม่ได้เตรียมนี้ไป แล้วก็หนูก็ได้เรียนทำเรซูเม่ค่ะ ซึ่งหนูคิดว่าหนูชอบมากๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรซูเม่ของหนูนะคะ ในเรซูเม่ของหนูนะคะ จะประกอบไปด้วยประวัติของตนเองค่ะ ประวัติครอบครัว ผลงานต่างๆ ประสบการณ์ที่ได้ทำมา จุดมุ่งหมายในอนาคตค่ะ ก็อยากจะบอกน้องๆว่าสู้ๆนะคะ พยายามทำให้เต็มที่ค่ะ เราไม่ได้จุดไหนเราก็หาทำโจทย์ในจุดนั้นเพิ่มเติมค่ะ พี่เชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ค่ะ ได้จริงติดจริงต้องที่ MST MED ค่ะ